จากบริษัทไทยเอเวอเรสต์นะครับ มื้อนี้ได้มาเยี่ยมสวนคุณพ่ออีทเนาะครับเนาะคุณพ่อสวัสดีครับ
ครับครับ
คุณพ่อหลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์เอเวอเรสต์แล้วเป็นจั่งใดแหน่ครับ
ก็ก็ดีกว่าเก่าอยู่ครับ
ครับ
เพราะว่าปุ๋ยเนี่ยเอาปุ๋ยยังมาใส่มันก็เขียว
อืม
แล้วสำคัญว่าใช้แล้วมันมีน้ำอย่างให้เขาบ่คือต้องปุ๋ยไปเดือนจังเดียว ที่ที่ใส่มามาถึกใจนะ
ครับ นี่จักมีดนะพ่อเนี่ยพ่อ
อันนี้มีดหนึ่งครับเนี่ย
โอ้มีดหนึ่งข้างไหลบ้านหยุดนะ
มีหนึ่งเบิ่งการไหลของอัน อันปุ๋ยน้ำเอเวอเรสต์ด้วยค่ะ ผลงานของปุ๋ยน้ำเอเวอเรสต์เนาะพ่อ
ครับ ครับ
เปลือกยางเปลือกยางนี่นิ่มบ่เนาะค่ะพ่อ
พ่อใส่
นิ่มดีอยู่ครับ
พ่อใส่มาจักปีแล้วครับ
เดี๋ยวไว้เล่นนะ
ครับ
ต้องมาใส่ได้สองปีนี่แหละ
ค่ะ
ตะกี้บ่บ่ตะกี้บ่รู้จักเนาะ
แต่ก่อนบ่ทันได้ใช้พ่อได้น้ำหนักยางหลายบ่ครับ
น้ำน้ำหนักยางกะส่วนนี้มันจะได้โยยางมันประมาณเจ็ดร้อยต้นเนาะสิบสิบสี่มือมันก็จะได้อยู่ประมาณสามร้อยกว่าต่อต่อวิก
ครับ หลังจากที่ใส่แล้วเดี๋ยวพ่อ
ไอ้ตัวนี้ก็มาเพิ่มขึ้นมาอีกอยู่
หลายเติบแน่พ่อเนาะ
ครับสมควรเติบอยู่ก็
ครับ
ก็คิดว่ามันแม่นอยู่ดอกว่าเนี่ย
ใส่ได้ยังพ่อ
ครับก็คิดว่านั่นก็เคยบอกว่าหมู่ฟังน้ำ
ครับ
ที่มาขายยางกันหลายๆคนอยู่เพิ่นก็สนใจอยู่ว่าซั่นเลย
พ่อคิดว่าสิใส่ต่อไปบ่พ่อ
ใช่ครับ
เออเนาะครับเนาะ
ถ้าราคาอยู่ซ้ำนี่บ่เอาเปรียบไทยส่วนนี่ใช่อยู่
อืมครับ ครับ
แต่ราคานี่ตลอดค่ะ
บ่แม่นว่าเห็นเขาไปซื้อดีแล้วขึ้นมันจะซื้อคือปุ๋ยยูเรียไปเป็นท่าเด็ด
ครับบ่ขึ้นแท้ครับ
<laughs>
บริษัทผม
ราคานี่ตลอดจ้า
ครับ
อันนี้ อันนี้จักมีดนะพ่อเนี่ย
อันนี้ก็มีเดียว
ปาดมีดเดียวเต็มปูเลยครับ
ปาดมีดเดียวติค่ะ
ครับนี่ก็มีเดียว
นี่ครับมีดเดียวครับ
ค่ะ อันนี้มีดเดียวเนาะค่ะเบื้องการไหลของอันปุ๋ยใส่ปุ๋ยน้ำอันเอเวอเรสต์ของพ่ออินนะจ้าอยู่อันอำเภอภูเขียว
บ้านเพชร
ตำบลบ้านเพชรค่ะ
ขนาดเที่ยงเลยนะครับเนาะ
ใส่มาเป็นปีที่สองแล้วค่ะ
เที่ยงเลยทั้งไรขนาดนี้
ครับ
อันนี้ขนาดอันกรีดย้ำเว้นยังไหลขนาดนี้จ้า
แต่ว่ามันดีอยู่
จ้า
ราคามันก็พอฟัง
อืมนะครับ
จ้า
ราคาก็สมควรบ่แพง
จ้าอันขอให้พ่อไอ้ฝากพี่น้องเกษตรชาวสวนยางพารานะจ้าว่าใส่แล้วเป็นจังไดแน่
ครับ ผมว่าพี่น้องชาวสวนเฮานี่เขาก็เคยใส่มาหลายยี่ห้ออันนั้นอันนี้หลายอย่างแล้วผมมาใช้ตัวนี้แล้ว ผมว่าราคากับบ่แพงแล้วก็เห็นผล
ครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่ออีทเนาะครับเนาะ
ครับครับครับ
หลายด้วยนะครับ